อย่าลืมคอมมิวนิตี้ชิลด์อาร์เตต้าแย้งนักข่าวบอกอาร์เซนอลมีแชมป์ใบเดียวใน ห้า ปี มิเกล อาร์เตต้านะครับแย้งนักข่าวที่ตั้งคำถามเรื่องการได้แชมป์เอฟเอคัพเพียงแค่ใบเดียว ตลอดช่วงเวลาการคุมทีม ห้า ปีของเขากับอาร์เซนอลโดยย้ำว่าพวกเขานั้นได้แชมป์คอมมิวนิตี้ชิลด์อีก สอง สมัยด้วยนะครับโดยกุนซือชาวสเปนพาทีมประสบความสำเร็จในถ้วยเอฟเอคัพในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ ในการคุมทีมปืนใหญ่เต็มตัวฤดูกาลแรกของอาร์เตต้าเลยนะฮะแม้ว่าจะพาทีมยกระดับมาลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่มีทรอฟี่เมเจอร์สำหรับทีมปืนใหญ่เลยนะครับประกอบกับฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปในฤดูกาลนี้ทำให้เกิดคำถามเรื่องฝีมือของเขาขึ้นมาครับก่อนจะตอบคำถามเรื่องความสำเร็จโดยอาร์เตต้าตอบประเด็นนักข่าวที่ตั้งคำถามเรื่องการได้แชมป์เอฟเอคัพเพียงแค่ใบเดียวในช่วงเวลาการคุมทีมปืนใหญ่ว่า และมีแชมป์แชริตี้ชิลด์ด้วยไม่ใช่หรอ ดังนั้นมันรวมเป็น สาม ใบนะ การคว้าแชมป์เพิ่มคือสิ่งที่เราต้องการ เราต้องการคว้าแชมป์รายการใหญ่ นั่นคือสิ่งที่แน่นอนที่สุด แล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วย และก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์ BallDeaw ด้วยนะครับ ดูบอลสดดูบอลฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ